ปรุงแต่งอะไร
เออเพราะว่ามัน
ไฟตัดไปเรื่อยๆหมอเขาสิบุสุกขึ้นไปขึ้นไปยกขึ้นเอาขึ้น
ข่อยว่าเนาะ ไป
ไฟดับครับเกิดเรื่องอีกแล้ว
เร็วๆหมอเขาสิบุ
ใส่บาตรจักชุด
ใส่บาตรของข่อยสองของยาสีหก FC ฝาก ยาสีมาแต่ว่าบ่ทันได้จดได้ของยาสีน่ะ
จดกระทั่งแล้วจดเอาเด้อ
ไก่ครับไก่
มาอีกแล้ว
ข้าวมันไก่ครับ มาเจอกันอีกเช่นเดิมครับผม ต้อง
เป็นตัวเขาไปใส่หมดเลย
ดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะครับมาดูบรรยากาศนะครับทำข้าวมันไก่นะครับโอ้โห
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
ขาไก่ไม่ป๊าด
โอเค
สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
เอาลังเลยไหม
สวัสดี FC นะครับช่วงเช้าๆนะครับ
เอาลังดีกว่าป้านี่โอ้เอากะละมังนั้นระวัง
มาดูการเตรียมความพร้อมนะครับ
ไม่นี่แม่
ทำข้าวมันไก่ นะครับ ช่วงนี้ก็เวลาตี 5นะครับเราเตรียม ทำข้าวมันไก่นะครับ
ใส่นี่เลย ใส่อยู่ตรงนี้นะว่างก่อน
เอาเป็นอย่างไร
โอ้ยอยากลงหมอ
มาเชิญกันเนาะ
โอ้
ป้าดคือหูย่ามแต่ไก่ตีซ้ำนี่ตัว คนกับกำลังสะกิดกันไก่กับสะกิดกันคือกัน
วาย
เอ้ยคนมาสะกิดบ่ได้ดอกตอนนี้ซ้ำนี่ปวดเหี่ยวลูกนี้เหี่ยวแล้วจ้อยแล้วมันจะเอาเด้อตอนนี้
อย่างหนึ่ง
หนูจะบอก
ข้าวสาร
เข่าก็เข่าเลือกเม็ด เข่าออกก้อนเม็ดดำเม็ดนี่นะจะได้ เต้าน้ำ หุง
นี่เฮียนดำได้ใจบ่ <laughs> ตูด อีตูดได้นี่
ไอ้น้ำยังนี่เท่านี้
น้ำซุป
อ๋อน้ำซุป
กินบ่โค้งไก่
ของไก่พร้อม ดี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 
น้อยให้หลายบอกเด้อ
โอ้ปตาแซ่บเนี่ย
พอแล้ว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 
อย่า
ตรงนี้มีหน่อย
อันนี้ไม่น้อย
พอเสียดายไหม
พอแต่เสียดายเอฟซีคำมาสั่งให้อีกแน่นอนสิได้วางสิแม่นะ
นี่น้ำจิ้มนะครับ
แซ่บกะแซ่บติ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับรสเด็ดนะครับ
สูตรไม่ใหญ่สีหาเห็ด
สูตรไม่ใหญ่สีนะครับ ใน ที่ทำเสร็จมีหรือยัง
นี่ล่ะกำลังได้แค่นี้ล่ะเขากับกำลังหุงนั่น
กำลังเริ่มต้นใช่ไหม เอาข้าวกำลังหุง
ก็ดีละ
รอติดตามไปเรื่อยนะครับ เนี่ยก็มีแตงนะครับ
ตื่นตั้งแต่ตี 2ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ
ตื่นตั้งแต่ตี 2นะครับตื่นตั้งแต่ตี 2ก็มีผักนะครับมีผัก ปอด โอสะอาดมากครับ ดูเหมือนขนาดเป็นคนอีสานบ้านนอกยังทำความสะอาดขนาดนี้นะครับ ก็ดูแลความสะอาดให้ถูกต้องนะครับ
คุณรถก็ไปหาเห็ด เข้าไปตั้งแต่ตี 2ตี 3
โอ้ถุงน้ำซุปนะครับ
เน้นแห้งบ่
โอเคครับโอเค
อืมเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวตอนเช้าเราจะทำไปใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยนะครับ
ออเดอร์ใส่บาตรแล้วก็ขึ้นบ้านปีใหม่ไง
ไปเรื่อยนะครับ
ส่วนไปเพลก็ค่อยกลับมาจากนู่นแล้วค่อยมาทำต่อ
เพราะว่า เรายังไม่เสร็จนะครับต้องรอข้าวสุกนะครับเพื่อจะ
เดี๋ยวจะให้ดูโฉมหน้า
ใส่ข้าวใส่ไก่ด้วยนะครับไก่โอ้ เหลือใจแต่ไก่นี่ละขาโตใหญ่ครับ ดูไก่สะอาดมากครับหนังไก่ก็ดูดีนะครับหนังไก่
แล้วก็ พี่น้อง
ก็ดูไปเรื่อยนะครับผม
เอาสิบกว่า
มีไงสีอันเขานี่เฮาหุงแล้วเฮาผสมอหย่างนี้บ่
ใส่น้ำมันไก่นี่ล่ะน้ำต้มซุปนี่ล่ะ
น้ำต้มซุปนี่บ่
แม่น
ผสมกับน้ำใส่กับเขานี่
แม่น
สิ่งสำคัญที่สุดนี่ข้าวมันไก่นี่มัน
โอ้ก็หอมน้ำซุปก็หิวข้าวแล้วล่ะ อ้ายน้ำมันลวกมือ
จะได้มันจะที่แซ่บ
โอ้ยพอแล้ว
ฮะ
ฮะ
สิ่งสำคัญของข้าวมันไก่นี่เฮาเฮ็ดอิหยังมันจะที่แซ่บสูตร
ตัวใดแซ่บที่สุดผ้าแซ่บตัวใดที่ผ้าแซ่บว่าจัง
เจ้าอ่ะ ตัวใดที่พาแซ่บ
น้ำจิ้มไปแล้ว
ฮะ
ในใจ
ในใจข่อย
อยู่ในใจเสมอ
บ่แม่นข่อยเคย
ข่อยมักน้ำจิ้ม
พวกเขาเมื่อชีพนี่ไปจะเขาที่วางสิแต่เขาว่า
น้ำซุป
น้ำจิ้ม ถือความเจ้าว่าเขาว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำซุปลาสดเข้ากันกลมกล่อม
FC เขาวางสันท่านผู้ชมเพิ่นวางสันเด้
ใช่จ้ะใช
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนะครับน้ำจิ้มนะครับแล้วก็น้ำซุป
่ เข้าตลาดทีไรกินข้าวมันไก่
แม่นข่อยไปใส่ข่อยกินแต่ของมัน
เพราะว่าไก่นี้มันเพราะว่ามันอย่างไงมันก็เขาก็ลวกสุกอยู่แล้วใช่ไหม
กินนี่ค่ะ สุกสิคะ ถ้าไม่สุกก็
ไม่เขาไม่ได้ปรุงแต่งอะไรไก่ยังไง
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
เพราะว่ามัน
ไฟตัดไปเรื่อยๆหมอเขาสิบ่สุกขึ้นไปขึ้นไปยกขนาวขึ้น
ข่อยว่าเล่า ไป
ไฟดับครับเกิดเรื่องอีกแล้ว
เร็วๆหมอเขาสิบ่
เราก็ได้มาเปิดนะครับคันเอานะครับ คันเอา นะครับ โอ้ยไฟดับครับ FC ท่านผู้ชม เกิดเรื่องจนได้นะครับ
หมอมันใหญ่หมอกินไฟ
คือหม้อหุงข้าวนะครับมันกินไฟมากเกินไปนะครับ โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับกว่าจะได้ข้าวมันไก่นะครับ <coughs> เพราะว่าเราก็เป็นวันแรกนะครับยังความพร้อมยังไม่เพียงพอนะครับ ไฟพุย โอ้
ป้าโอ้พอมึงไปปิดไฟ
เป็นไฟยัง
ฝุ่นหลังคุณไม่เฮ็ดยัง
บอกคือเก่า หมอตัวนี้มันไปชาร์จข้างใน
ไม่ใช่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันไม่ดึงกันไง ด้านอันนี้ห้องแม่พญา
อ่ะ หลังจากที่เรา
อู้ย
นะครับ
ใส่สั้น
ดูไฟนะครับ
ใส่สั้นสวยซ้ำอยู่ทั้งล่างเห็นเห็น
ไฟดับเนาะ ก็เรามาดูนะครับว่าเตรียมความพร้อมถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ได้สับไก่นะครับ เพื่อจะ
เตรียมใส่กล่อง
เตรียมใส่กล่องนะครับ นี่ไก่นะครับ นี่ เริ่มจะเอาใส่กล่องเรียบร้อยนะครับอีกไม่นานนะครับเรารอแต่อะไรแม่ นี่ก็ผัก
รอข้าวสุกรอข้าวสุกค่ะ
ฮะ
ข้าวยังไม่สุก
ข้าวสุก ข้าวยังไม่สุกเนาะก็ทำไปเรื่อยนะครับ
มันดีดแล้วล่ะนั่นน่ะ
คือตอนนี้เราจะเตรียมไว้ขึ้นบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ใส่บาตรด้วยขึ้นบ้านปีใหม่
เอาออเดอร์ที่ขึ้นบ้านก่อนกับออเดอร์ใส่บาตร
อ๋อ
ส่วนเรื่องไป ถวายเพลเดี๋ยวค่อยตามหลัง
เราตามหลัง แล้วก็ไปที่โครงการ
ใช่
ของเจ้าหน้าที่เนาะ
ตัวนั้นกินเที่ยงไง
เป็นเที่ยงที่เที่ยงอ๋อ ตอนนี้ก็รีบเร่งนะครับเพราะว่ามีแม่ FC สั่งจองไว้ใส่บาตรด้วยนะครับให้น้องดาวใส่บาตรนะครับ อันนี้ต้มหม้ออะไรครับนี่
เลือดไก่
อ้าวเดือดแล้วครับเดือดแล้วฮะ ใส่อะไรนะ
เลือดไก่
ใส่เลือดไก่ด้วย
ใส่เลือดไก่นี่แหละใส่น้ำข้าวมันไก่
โอ้ข้าวมันไก่
แม่น
โอ้โหอ่ะมีความเน้นความสะอาดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะหยิบนะครับหยิบไก่นะครับหยิบไก่เพื่อจะเอาใส่กล่องเนาะเราก็ใส่ถุงมือนะครับ
โอ้ยฝนเอ้ยฝน
ใส่ถุงมือก็ตอนนี้ก็ยังมีพายุเข้ามาอีกนะครับไม่รู้ว่า เราข้าวมันไก่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ เราติดตามกันไปเรื่อยนะครับผม แม่ค้าก็ทำตั้งแต่ตี 2นะครับยังไม่ได้นอนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับเงินทุกบาททุกตังค์กว่า เราจะหาได้นะครับ เราก็ต้องทำงานนะครับเพื่อแลกกับ เงินที่เราเอามาใช้จ่ายนะครับ เราไปดูวิธีการ ซอยหรือว่าสับเนื้อไก่นะครับให้มันดูดีทำยังไงครับ โอ้ ต้องเน้นความสะอาดด้วยนะครับมีถุงมือ เพื่อซอยเนื้อไก่นะครับก็ โอ้โหไม่ใช่สีนี้แน่นอนเลย
ยายอันนี้มากๆนะบ่
เน้นนิดหนึ่งนะครับ ดูการ ซอยเนื้อไก่นี่ก็จริงขาดแล้วนะครับ FC ท่านผู้ชม ดูดีนะครับ โหเนื้อไก่เนื้อนุ่มมากนะครับ
เนื้อนุ่ม
อ๋อ ต้องทุบ หนังไก่นะครับ
ติชมมาด้วยนะคะพี่ FC
ก็เหมือน มืออาชีพมากนะครับ
ก็อย่าลืมติชมด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็มีพายุเข้ามาอีกแล้วนะครับ เราต้องเร่งนะครับเพื่อจะไปใส่บาตรนะครับ รอติดตามกันต่อไปนะครับผมตอนที่เราเอาข้าวใส่กล่องแล้วก็เอาเนื้อไก่ใส่กล่องนะครับดูว่าโฉมหน้าข้าวมันไก่บ้านดาวนะครับโลโก้ดาวมงคลนะครับ ว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเอารอติดตามกันไปเรื่อยนะครับผม
เออ
ตอนนี้เราก็เริ่มจะจัดกล่องข้าวนะครับ
เอาเขาตักแล้วใช่ไหม
เพื่อเอาใบตองรองด้วยนะครับโอ้โห
เอาก่อนแล้วก่อนก่อนเอาต้มก่อน เอาต้มก่อนก่อน
เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็สะอาดอนามัยมากนะครับ FC นะครับ ใส่ใบตองด้วยนะครับรองใบตองด้วยนะครับ เพื่อจะออกมานะครับน่ารับประทานนะครับผม แล้วเรามาดูข้าวกันนะครับ ดูโฉมหน้าข้าวนะครับ โอ้โห หายทวนๆเลย สุดยอดสุดยอด โอ้โห สู้ๆแม่ เดี๋ยวพ่อเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวขอซิมก่อนเดี๋ยวบอกเขานี่ หัวมันอ่อนไป
โอเคขอชิมนะครับ ดูครับ เนี่ย โอ้โห
ปรุงเลยเนาะสุกแล้ว
อร่อยครับ ดูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับเราจะใส่แต่ง ใส่หน้ากล่องนะครับใส่กล่องนะครับข้าวนะครับ
นี่อยู่โคนบละอีปอกับคนเดียวอ้าว
โอ้ยเอาอันนั้นออก
ช้าช้าช้าแม่
หาเรื่องห้องแน่หาห้องแน่หมอ
ผ่าห้องนี้
เอายกไหม
เอา
ปลาเอาผ่าที่ทำมาให้
เออพึ่งจ้าพึ่งจ้า
นั่งห้องแล้วเอา
เออ
ลอง เน้นอนามัยเน้นอนามัย เอา ครับ
แม่แก๊สถ้วยใช่ไหม ถ้วยเล็กใช่ไหม
ได้พาคอยคุณได้เอาไปใช้ก่อน
นั่นเดี๋ยวผ่านั่งเอาไปจุ่มเอานั่งเอาไปจุ่มมา
เดี๋ยวใกล้จะเสร็จนะครับเดี๋ยวจะ
ถ้วยนี้ใช่ไหม โอ้นะ
ก็ใส่ไข่ดาวไหมครับข้าวมันไก่
หลานไม่ใช่กับเขา
แม่แก๊สดูฝีมือนะ
โอ้โห ดูดีๆทำดี โอ้โห โอเคไหมครับ
เราก็จะใส่แตงกวาหนึ่ง
เราต้องเน้นความสะอาดนิดนึงนะครับเพราะว่า
แม่สีขออนุญาตได้ค่ะโทษเด้อ
กิน ข้าวมันไก่นะครับเน้นความสะอาดนะครับเราจะตกแต่งให้ดูดีทำยังไงนะครับผม
แม่แก๊สปักซี่
ผักชีไปข้างในล่างสิ
ผมมีแต่คนข้าว่า
เออเอาไปล้างผักชีก่อน
โอ้โห ขนาดไม่ใช่ เสหลง
แม่ลง
ออกไปอย่ามั่วลูกไป พี่หลงก็ของพี่หลงก็มีเดี๋ยวใจเย็นนั่งลง หลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง ของพี่หลงก็มีใจเย็น ของแม่ FC เขาสั่งให้ทั้ง3กล่องใจเย็น
กินน้ำแม่แล้วหลงเด้อ
ของหลงก็มีนะครับ3กล่องมีแม่ FC สั่งออเดอร์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็เราก็ สับเลือดนะครับเป็นเลือด ทำจากเลือดอะไรครับนี่
เลือดไก่
เลือดไก่โอ้โหสุดยอดครับนี่เจสี
แม่แก๊สกะละมังไม่ซื้อไปไหน
โอ้ทำเหมือนมืออาชีพมากนะครับ
แม่แก๊สกะละมัง
แต่ก่อนเจ้าไปขายมูนี่เฮือนตี
ข้างนอกว่าเวทีขาย
ไม่ใช่สี
ฮะ
ที่กี้เจ้าก็ไปขายมูนี่เฮือนตี
ได้โดนแล้ว
แต่โดนแล้วแต่ก่อนก็เป็นแม่ค้านะครับที่ไปขายที่โรงเรียนวิทยาลัยนะครับอำเภอสเต็กนะครับ แม่ค้าคนเดิมนะครับ โอ้โหดูเลือดนี้แข็งมากนะครับดูน่ากินมากครับโอ้โหสุกนะครับสุก
สุกแล้วสุกแล้ว
ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห ทั้งหมดนะครับมีออเดอร์เข้ามานะโอ้โห400-500 กล่องนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุน
ขอบคุณมากๆนะคะ
นะครับให้ แม่บ้านเด็กแก๊งชาวควานช้างนะครับมีรายได้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับก็ ถ้า จบออเดอร์นี้นะครับทำข้าวมันไก่เสร็จนะครับเราก็จะไปต่อที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ไม่ ผัดกะเพราหมู
เอา
ผัดกะเพราหมูไข่ดาว
ผัดกะเพราหมูไข่ดาว
ใช่
โอเคนะครับ ก๋วยเตี๋ยวทำไหม
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ก๋วยเตี๋ยวก็จะทำอยู
ก๋วยเตี๋ยวก็จะทำเนาะก็
่ ทำเป็นวัน
สับเป็นเปลี่ยนเป็นวันนะครับ
สับเปลี่ยนไป
เปลี่ยน
แม่สีโทษนะ
นะครับ
ไปเลย
ลองดูครับ
โทษนะเอาใส่กี่ชิ้นเลือด
เน้ นความสะอาดด้วยโอ้โห
สองชิ้นก็พอแล้ว
สองเหรอ
อืม
นี่ใช่ไหม
อืมอ่ะ
ใส่เยอะหน่อยใส่เยอะหน่อยเขาจะได้อิ่ม
เอาขึ้นไปเลย
โอ้ใส่โทษแม่สีโทษ
เขาจะได้อิ่มนะครับ คิดว่ากล่องหนึ่งให้ คนคนหนึ่งให้ได้อิ่มเลยจัดเยอะๆอ๋อ
เยอะไรพอ สำเนียงเนาะรู้แล้ว โอเค
โอ
มีการแถมอีก มีการแถมอีกสิ่งหนึ่ง
้
นี่คือกล่องหนึ่งโสมหน้าข้าวมันไก่เสร็จแล้วนะ
โอ้ ไหนครับไหนไหนไหน
นี่
โอ้โห เอ้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่สนับสนุน ข้าวมันไก่บ้านดาวเคียงเดือนนะครับโลโก้นะครับอย่าลืมนะครับโลโก้นะครับ โลโก้ ดาวมงคลนะครับข้าวมันไก่นะครับ ดาวมงคลตาดาวมงคลนะครับผมอ่ะรอติดตามคลิปหน้านะครับว่าบ้านดาวนะครับจะทำอะไร กับอาหารนะครับก็ฝากถึงแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจ ให้บ้านดาวด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ